สวัสดีค่ะ แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มหนูแย้ม วันนี้จะมาสอนการทำสไลม์ปอมปอมนะคะ เป็นสไลม์ใส สูตรการใช้กลีเซอรีน อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ ก็จะมีอันดับแรกก็จะมีกาวน้ำใส หาซื้อได้ตามร้านทั่วไปนะคะ ซื้อมาในราคา 24 บาท อันที่2เป็นกลีเซอรีนบอแรกอันนี้แม่ปุ๋ยสั่งในอินเทอร์เน็ตมาในราคาขวดละ 60 บาท อันนี้เราต้องมาผสมน้ำเองในอัตราส่วนที่เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะคะ ถ้าใครอยากลอง ทำกันก่อนก็อันตัวนี้ก็จะใช้แทนกับตัวนี้ได้นะคะ แต่ราคาจะถูกลงอยู่ที่ 15 บาท เราก็มาผสมน้ำอีกทีนึง อันนี้คือสูตรที่ หาซื้อได้ง่ายที่สุดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทำกันดูนะคะ อันดับแรกต้องมาผสมกลีเซอรีนก่อนนะคะ ผสมต้องเป๊ะนะคะ คือใช้ช้อนหรือใช้อันที่ตักอันไหนตวงผสมต้องใช้อันนั้นนะคะ หนึ่งช้อนไปหนึ่งช้อน หนึ่งที่ตักนะคะใส่ลงไป ต่ออันนี้คือน้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า2กลีเซอรีน1น้ำเปล่า2นะคะ คน คนจนกว่ามันจะไม่มีสีขุ่นๆ มันจะเป็นสีใสๆนะคะ โอเค น้ำเปล่าออกนะคะ อันนี้คือกลีเซอรีนเอาเก็บไว้ก่อนนะคะ ต่อไป เป็นกาวน้ำ กาวน้ำนะคะ กาวน้ำเราจะใช้ 3 ถ้วยตวงนะคะ แล้วเราก็จะใช้ภาชนะที่เรา ตวงกาว มาตักกลีเซอรีนลงไปนะคะ แล้วค่อยๆเทลงไปนะคะ ค่อยๆทำอย่างนี้ค่อยๆลงไปนะคะ เอาเทตรงขอบๆมันนะคะ เราอยากให้สไลม์ของเรามันมีสีใสที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ต้องระวังค่อยๆนะคะ ไม่งั้นถ้าเรา คนแรง เดี๋ยวฟองอากาศมันจะเยอะนะคะ ทำให้สไลม์ไม่ใสนะคะ โอเค แล้วเราก็จะใช้อันนี้คน ค่อยๆ มันจะเริ่มเป็น ก้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใช้มือ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะใส่ ค่ะ นะคะ สำคัญที่สุดนี้อยู่ที่การตวงนะคะต้องตวงให้เป๊ะนะคะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองมาใส่ปอมๆดูนะคะนี่คือเสร็จแล้วค่ะสไลม์ในส่วนของสไลม์ใสนะคะ ใส่ไปนะคะแล้วก็นี่นะคะนี่คือปอมๆที่หาซื้อ ได้ตามสำเพ็งหรือสั่งในอินเทอร์เน็ตมีขายทั่วไปเลยนะคะใส่ลงไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นะคะ เดี๋ยวลองขยับ คือขอเตือนไว้ก่อนนะคะคือสไลม์นี้ระวังอย่าให้โดนผมนะคะไม่งั้นจะติด แล้วก็เสื้อผ้านะคะผมกับเสื้อผ้านี่ต้องระวังให้ดี มันจะอยู่ได้ประมาณ 1-2 อาทิตย์นะคะ ก็จะต้องเอาทิ้งเลย นี่นะคะ นะคะ ถ้าเวลาเก็บนะคะเก็บใส่ในกล่อง มีฝาปิดมิดชิด ใครอยากได้ใสๆก็จะเอาทิ้งไว้ประมาณวัน2วันมันก็จะใสขึ้นอีกนะคะ นะคะ นี่ แล้วเราจะเล่นเลย นะคะ นี่เลย นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะคะสไลม์ที่แม่ปุ๋ยทำเมื่อกี้ นี่เด็กๆชอบกันมากเลย สีใสแจ๋วตอนใหม่ๆก็สีใสแจ๋วพอเล่นไปสักพักนี่ กับมันก็จะฝุ่นขึ้นมานะคะ คือไม่จำเป็นต้องใส่ปอมปอมใครที่บ้านใครมีอะไรก็ใส่ลงไปที่เวลาเด็กจับแล้วเขาจะไม่รู้สึกเจ็บนะคะอย่างเช่นยางลบก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้อันเก่านะคะหนูยิ้มหนูแย้มเล่นจนเยินหมดแล้วค่ะนี่คืออันเก่านะคะที่อยู่ในกล่อง นะคะนี่อันเก่าที่อยู่ในกล่อง ถ้าเยอะๆนี่เด็กเขาจะเล่นสนุกกันนะคะมันใหญ่ อันนี้แม่ปุ๋ยจะผสม นะคะเนี่ยเล่นเดี๋ยวเรามาเล่นกันดูนะคะผู้ใหญ่ก็เล่นเพลิน นะคะให้เขายืดไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันยืดกันนะคะ นี่ค่ะก็ง่ายๆทำกันง่ายๆสามารถ ทำให้เด็กๆที่บ้านเล่นกันได้นะคะสำหรับวันนี้แม่ปุ๋ยน้องหนูยิ้มแย้ม ขอตัวไปก่อนละกันนะคะสวัสดีค่ะ ได้ไหม
ก็ใหญ่